นี่เหมือนจะเป็นของใครบางคนที่ชื่อว่าด็อก หลังจากมาหลายสัปดาห์ฉันได้รวบรวมสเปกโทรมิเตอร์เข้ากับหลอดอัลตราไวโอเลตอันทรงพลังด้วยวิธีนี้เราจะน่าจะสามารถป้องกันพวกเซิร์ฟ หลังระหว่างที่เราออกไปได้ ความพยายามครั้งแรกนั้นไม่สำเร็จผล ฉันอาจต้องทดสอบภายใต้สถานการณ์จริง ตามหาสมุดเล่มอื่นกัน ทำไมล่ะ ไม่ได้หาง่ายๆสมุดแต่ละเล่ม งั้นก็ต้องไปหาตามสัญลักษณ์ของ กี่เล่มไหมเนี่ย โมโม่ อันนี้เจสเหลือเล่มหนึ่ง สีดำอ่ะ